หมอหมอฉันมีเรื่องสำคัญมากเลยอ่ะขอแซงคิวก่อนได้เปล่า
ไม่ได้ ไม่งั้นฉันจะจัดคิวไว้ทำไม
ครั้งเดียวเองนะแม่หมอมันไม่มีเวลาแล้วนะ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 
ก็ได้ ไหนมีอะไรว่ามา
คือว่าตอนเที่ยงน่ะฉันกินอะไรดีอ่ะ แม่หมอฉันคิดแล้วคิดอีกอ่ะแล้วมันใกล้ถึงเวลาแล้วด้วยคิดไม่ออกเลยหิวจะแย่แล้ว
คนต่อไป ร้องไห้มาเลยนะ มีอะไรเนี่ยเล่ามาสิ
ฉันน่ะ
สูดหายใจเข้าลึกๆ แล้วค่อยๆพูด
ฉันแค่อยากรู้ว่าเขาคนนั้นน่ะเขาคนนั้นน่ะ
วันนี้จะคุยกันรู้เรื่องไหม คนต่อไป
แม่หมอ
เธอมีเคราะห์มาใช่ไหม
แม่นมากเลยอะรู้ได้ไงอะ
นู่นไงเคาะกระทะรอแล้ว
เจ๊เสร็จยังเนี่ยหิวข้าว
รอก่อนเว้ย ตอนเนี้ยฉัน
เจ๊เร็วๆดี
เออ เดี๋ยววันหลังฉันมาหาใหม่เนาะ